ถ้ามีเคสสำหรับการซื้อรถยนต์นั่งเข้ามานะคะแล้วก็มีการคิดค่าเสื่อมราคารวมไปถึงตอนท้ายเนี่ยเรามีการขายนะคะประเด็นที่เราจะต้องปรับปรุงนะในแบบภงด50เวลายื่นภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยมันมีประเด็นอะไรบ้างนะคะตัวอย่างตรงนี้ง่ายๆนะคะวันที่1มกราคม62เราซื้อรถยนต์นั่งให้ผู้บริหารนะคะราคา5ล้านบาท
ครับ ครับ
ไม่รู้รถรุ่นอะไรน่าจะแบบเป็นรุ่นท็อปพอสมควรนะคะ
ก็ราคาดีเลยใช่ใช่
ประมาณการ อายุการใช้งานเนาะประมาณ5ปีนะคะแล้วก็ไม่ได้มีราคาซากนะทางบัญชีเนาะแล้วก็การคิดค่าเสื่อมราคาเนี่ยใช้วิธีเส้นตรงนะแล้วก็บริษัทเนี่ยตอนหลัง1มกราคม65ได้ขายรถในราคา1ล้านบาทนะคะมาที่ประเด็นแรกก่อนค่ะประเด็นแรกก็คือการคิดค่าเสื่อมราคาตั้งแต่ปี62จนถึง64นะคะ3ปีเนี้ยเราคิดค่าเสื่อมราคาทางบัญชียังไงแล้วก็จะปรับปรุงรายการทางภาษีอย่างไรบ้างนะคะ
อืม ครับ อืม อ่า
ลองมาดูตารางตรงนี้กันค่ะพี่หนอม
ครับผม
คือในฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นฝั่งบัญชีนะและในฝั่งขวาเป็นฝั่งภาษีนะคะฝั่งบัญชีเนี่ยบอกว่าราคาทุน5ล้านเราก็บันทึกนะณราคาทุน5ล้านเลยแล้วก็เอา5ล้านเนี่ยตั้งต้นคิดค่าเสื่อมนะคะแต่ในส่วนของภาษีนะคะราคาทุน5ล้านเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปตั้งต้นในการคำนวณค่าเสื่อมได้นะคะเราต้องเอาออกไป4ล้านนะคะแล้วก็จะเหลือราคา1ล้านบาทตามที่กฎหมายกำหนดเนาะว่าเป็นราคาที่คำนวณค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าเสื่อมตั้งต้นได้นั่นเองนะคะฉะนั้นเนี่ยค่าเสื่อมทางภาษีเนี่ยมันก็จะอยู่ที่
อืม ใช่ อืม ครับ
200,000 นะผลต่างนะคะทางบัญชีและภาษีเนี่ย1ล้านลบ 200,000 มันจะเกิดผลต่างของค่าเสื่อมอยู่ที่ 800,000 บาทเนาะ 800,000 บาทตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาคำนวณแล้วก็บันทึกในกรอบแบบภงด50ยังไงนะ
ครับ
ตัวอย่างแรกเนี่ยค่าเสื่อมตามบัญชีเราก็ใส่ในแบบให้มันถูกต้องไปตั้งแต่แรกเลยนะคะคือเวลาที่เราบันทึกรายการที่มันเป็นรายการที่7ค่าใช้จ่ายในการขายบริหารมันจะมีบรรทัดที่เป็นค่าเสื่อมค่าสึกหรอตรงนี้อยู่นะคะก็ใส่ไป1ล้านบาทนะแต่ตอนบวกกลับเนี่ยเราไปบวกกลับที่รายการที่8นะซึ่งเป็นรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายต้องห้ามหรือรายจ่ายที่ไม่ถือเป็นรายจ่ายตามประมวลรัษฎากรนะ
อืม ครับ
ซึ่งก็จะใส่ในประเภทรายจ่ายต้องห้ามอื่นๆเนาะบวกเข้าไป 800,000 บาทนะคะ
อือฮึ
อันนี้ง่ายๆนะคะแต่เรื่องมันมีอยู่ว่าพอตอนปี65ค่ะพี่เราได้มีการขายรถคันนี้ออกไปค่ะพี่หนอมพอขายรถคันนี้ออกไปอะค่ะเราจะต้องปรับปรุงรายการยังไงมันเกิดประเด็นอะไรตามมา ขึ้นนะคะ เราลองมาดูกันนะคะ
ใช่เลยครับนี่เลยอ่ะพี่บอกเลยว่ามันจะเริ่มเกิดความยากตรงนี้แหละครับคืออยู่ๆเมื่อกี้ตัดค่าเสื่อมเราต้องบวกกลับเนาะปรับปรุงอะไรเงี้ยไปแล้วแต่ว่าอันเนี้ยจะเริ่มเกิดความยากคือว่าในฝั่งของบัญชีกับภาษีเนี่ยมูลค่าที่เหลืออยู่มันไม่เท่ากัน
ใช่
แม้ว่าจริงๆมันคือเท่ากันนะแต่ตัวเลขที่เกิดขึ้นที่กฎหมายกำหนดมันไม่เท่ากันครับบัญชีบอกว่าอะไรบัญชีบอกว่าตัดไป3ปีแน่นอนนะมูลค่าทางบัญชีก็คือเอาทุนลบค่าเสื่อมสะสมเนี่ยจะอยู่ที่2ล้านภาษีเกิดอะไรขึ้นครับภาษีบอกว่าเฮ้ยทุนฉันให้แก1ล้านไงเอาไปล้านเดียวพอค่าเสื่อม3ปีปีละ
อืม อืม อืม
200,000 600,000 มูลค่าทางภาษีอยู่ที่
อืม
400,000 ทีนี้
อืม
ขายไปเท่าไหร่นะครับตัวเลขขายเนี่ยขายไปในราคา1ล้าน บัญชีบอกขาดทุนล้านหนึ่ง
ใช่
แต่ภาษีบอกว่าอะไรครับกำไร 600,000เนี่ยเห็นไหมก็มันเหลือ 400,000 น่ะขายได้ล้านหนึ่งก็ต้องกำไร 600,000 สิความต่างตรงนี้เนี่ยปรับปรุงกันเหมือนกับพลิกฝ่ามือเลยนะ
ใช่
บัญชีบอกขาดทุนภาษีบอกกำไรซึ่งก็ต้องไปกรอกแบบปรับปรุง
อืม
ในฝั่งของแบบของเรา50อีกนะฮะกรอกในส่วนของขาดทุนจากการจำหน่ายทรัพย์สิน1ล้าน
อืม
ถูกไหมครับอันนี้กรอกเป็นรายการขาดทุนที่ปรับปรุงแล้วก็เนี่ยมาให้ดูในเรื่องของรายบวกกลับอีกนะครับรายจ่ายที่ไม่เป็นรายจ่ายอื่นๆเนาะไอตัว1ล้านเมื่อกี้ก็ต้องกรอกเข้าไปให้เรียบร้อย
ใช่ อืม
นะครับแล้วก็ต้องไปบวกอะไรเพิ่มครับบวกกำไร คือถ้าพูดภาษาง่ายๆเราจะบอกว่าถ้าเมื่อกี้จากขาดทุนล้านหนึ่งให้มาเป็นกำไร
อืม
600,000 มันคือการบวกกับล้านหกแต่ถ้ามากรอกแบบเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนที่เป็นรายได้เพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
กับส่วนที่ไม่ถือเป็นรายจ่ายนะครับเราก็เลยแยกเป็น 2ตัวนั้นส่วน
ค่ะ
600,000 ก็จะมากรอกในส่วนที่เป็นรายได้ที่ให้ถือเป็นรายได้ตามประมวลสหกรณ์
อืม
แต่ต้องบอกในทางนี้ในทางปฏิบัตินะครับอันนี้เผื่อไว้บางครั้งบางคราวจะเจอว่าคนที่กรอกแบบภงด50เนี่ยเขากรอกเป็นยอดรวมไปก็คือบวกกลับไปเลยล้านหกถามว่าผิดไหมก็ถ้ามองในมุมการคำนวณไม่ผิดแต่ในมุมของการแยกตัวเลขหรือว่าอธิบายเนี่ยอาจจะยากหน่อยเนาะแล้วเกิดความสับสนได้ก็เลือกเอาวิธีที่เราสามารถอธิบายได้อย่างสะดวกแล้วกันครับเพราะสุดท้ายมันไม่มีผลกับภาษีแต่นี่เราพยายามแยกให้เห็นว่าถ้าจะแยกตัวเลขชัดเจนเนี่ยมันควรแยกแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อืม